สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ 7 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะกับคันนี้นะคะ Toyota New Fortuner ค่ะ 2.4 ขับ 2 นะคะ ปี 2019 ค่ะ มาในราคาโปรโมชั่นนะคะ เพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะ รถบ้านอีกเช่นเคยนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่ารถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เขาจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวโลโก้นะคะของ Toyota ตรงกลางเนาะตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี 2019 เนาะปีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กอัลลอยขอบ 18 ออกโรงงานนะคะ ทางด้านกระจกเขามี ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับตัว 2.4 ลูกค้าภายในเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้เนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้มีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ปิดเกียร์ตัวนี้มีให้นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 75,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันค่ะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็ตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองนะคะ ในส่วนของออปชันด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้านี่นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังมีพรมนะคะ รอบคันให้ด้วยนะคะตัวแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารนั่นเองนะคะ ตัวยางของเขานะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ตัวไฟเลี้ยวแบบ Light Guiding นะคะ ตัวชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ แล้วก็ มีกล้องมองหลังให้นะคะ ตัวฝาท้ายสามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ลูกค้า 7 ที่นั่งนะคะ เขามีแอร์ราวให้รอบคันด้วยนะคะ แล้วก็มีพรมนะคะ 3D นะคะ สีน้ำตาลเข้ากับภายในนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นรถบ้านนะคะ เช่นเคยนะคะ ลูกค้าของเราเน้นเป็นรถบ้านนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ สภาพเบาะ แล้วก็ยังได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้นะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ